ครับวันนี้ก็ พบกับรายการอะไรไม่รู้นะครับ ซึ่งเราจะมา ตีบวกกันโอ้ย เสียวว่ะ เราจะมาตีบวกใครครับ อาซาสองพันสิบสี่ครับ บวกสอง โอ้ยมือสั่น ชนกันสองทีครับ ชนสักสองทีครับเอาหน้าไป หนึ่ง โอ้ย สองแล้วกดค้างไว้ครับ แล้วชนอีกสองที เมาส์หายแล้วปล่อยเลย อาซา อุ้ยสองล้านเจ็ดแค่ติดลูกเว้ยติดลูกเว้ย ใจหายหมดเลยโอ้ย ในที่สุดก็ติดครับ ก็ขอบคุณกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้ เราก็จะจบกันโดยเพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณครับ